สวัสดีค่ะ ครั้งที่สามไม่ทันนะคะ มาต่อครั้งที่สี่กันเลยนะคะ ครั้งที่สี่ครั้งนี้เอาแค่ห้านาทีนะคะ ก็จะเสร็จแล้วนะคะ แหมครบยี่สิบเจ็ดนาที โดนตัดคลิปไปเลยนะคะ อย่างว่าเอาโทรศัพท์อัดถ่ายนะคะ ไม่ได้ตั้งเวลา ก็ได้ตั้งเวลาได้แค่ยี่สิบนาทีนะคะ ยี่สิบเจ็ดนาทีค่ะ พอหมดเวลาปั๊บตัดทิ้งเลยค่ะ โอ้ my god จะเสร็จ จะเสร็จอยู่แล้วเชียวเลยนิดเดียวเหลือแค่เนี้ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ โอ้ยยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จนะคะ ชุบนะคะ เสร็จค่ะ เรียบร้อยแล้วหมีพูห์นะคะ เอออีกนิดเดียวเอง กลายเป็นว่ามีทั้งหมดสี่คลิปกันเลยทีเดียวนะคะ เออ อย่าลืมไปดูคลิปที่หนึ่ง คลิปที่สอง คลิปที่สาม แล้วก็คลิปที่สี่ คลิปนี้นะคะ ก็อ่ะ แล้วก็มาพูดคุยกันก็ได้ค่ะ เอ่อ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อาจจะแบบว่า บางทีอาจจะลืมตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็ทำเวลาเร็วที่สุดแล้วล่ะค่ะ นะคะ ทำเวลาเร็วที่สุดละนะคะ ก็ได้แค่นี้ละค่ะ ก็เขาและพิกเลตชอบชวนกันไปเล่นโยนกิ่งไม้ที่สะพานกันนะคะ คลิปนี้ก็จะเอาแค่ห้านาทีนะคะ ก็เสร็จหมดแล้วไม่มีอะไรต้องแต่งเติมแล้วนะคะ ไอ้ที่เห็นเป็นดอกไม้เนี่ยก็คือว่าแต่งเติมในคลิปที่สองนะคะ คลิปที่สองหรือคลิปที่สามเนี่ยค่ะจำไม่ได้แล้วนะคะ ลองเข้าไปดูกันนะคะ ก็ ทำไปแบบก็บางทีก็ลืมๆนะคะ ก็ทำติดต่อกันนี่แหละค่ะนะคะ อย่าลืมเข้าไปดูนะคะ ทั้งหมดสี่คลิปนะคะ ฝากด้วยนะคะ คลิปนี้คลิปที่สี่นะคะ คลิปที่สี่เนี่ย ตอนแรกคลิปที่สามเนี่ยกะว่าจะเอาแค่ยี่สิบนาทีนะคะ แต่ปาไปตั้งยี่สิบเจ็ดนาทีเลยนะคะ ก็นานโขอยู่เหมือนกันค่ะ แต่ทีนี้ว่าพอคลิปนี้ปั๊บคลิปที่สี่ปั๊บเนี่ยก็ว่าจะเอาแค่ห้านาทีนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ภาพครั้งที่สี่ อันนี้ภาพครั้งที่สาม อันนี้ภาพครั้งที่สอง อันนี้ภาพครั้งที่หนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ ต่อไปก็เป็นห้าแล้วนะคะ ก็จะใกล้เวลาห้านาทีแล้วนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปของเรานะคะ อย่าลืมนะคะ สี่คลิปนะคะ คือคลิปนี้เป็นคลิปที่ห้านะคะ แต่เป็นครั้งที่ห้าไม่ใช่คลิปที่ห้า เป็นครั้งที่ห้า แต่มีทั้งหมดสี่คลิปค่ะ ก็ต้องขอ ต้อง ต้องขอผู้ชมเข้ามาชมกันด้วยนะคะ ก็อยากฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ ก็เข้ามาดูคลิปแม่เอมระบายสีน้ำกันนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเป็นภาพอะไรก็ค่อยว่ากันนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ